ครับ สวัสดี FC สวัสดีลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ครับจัดรถใหม่นะครับลานจอดรถเราก็จัดใหม่ <laughs> ก็มุมมองใหม่นะครับ ก็เอารถตีเทิร์นเอารถที่สภาพเก่าๆมาจอดเข้าพวกกับรถที่สภาพเกรด A นะครับ ก็ไม่แยก <laughs> ชั้นวรรณะนะครับใครสนใจรถสภาพเกรด A ใครสนใจรถสภาพกลางๆนะครับ เราก็มาเลือกเอาอีกเช่นเคยนะครับเป็นช่วงจัดโปรนะครับ ใครอยากซื้อเราจะขายนะ เป็นโปรที่แรงที่สุดของปีนะครับ เป็นโปรที่แรงที่สุดของปีนะครับตัวไหนมั่งที่จัดโปรเริ่มด้วยจอห์นเดียร์5310 นะครับ 5310 คือจอห์นเดียร์55 แรงนะ 285,000 บาทนะครับเป็นรถตีเทิร์นเข้ามานะ ใครสนใจเอาไปติดคลิปอ้อย เอาไปไถนะ ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องปกติทุกอย่างปกตินะ แต่ก็ไม่ได้ใหม่มากนะครับ จะดูเก่าๆหน่อยนะครับ มีเล่มทะเบียน มีชุดโอนครบนะครับ 285,000 บาทนะ เป็นรถที่จัดโปรนะครับต่อด้วย 6610 ปั๊มกลมไอดีโต หัวฉีดเตี้ยนะครับ เกียร์กลางนะครับคันนี้จำได้ไหมเสี่ยอ้วนขายเท่าไหร่ จัดโปรตอนนี้อยู่ที่ 330,000 บาท <laughs> เป็นโปรที่แรงมากๆเลยนะครับใครสนใจก็อุดหนุนได้นะครับ ต่อด้วย Ford เพลาเดียว 6610 นะ ตัวนี้เสี่ยอ้วนปรับราคาลงมาเหลือ 199,000 บาท 199,000 บาทนะครับใครพร้อมใครสนใจ ยกสายยกหูโทรศัพท์มาด่วนแมสซี่เฟอร์กูสัน 455 นะครับแต่ก่อนขาย 608,000 605,000 ตอนนี้เหลือ 620,000 บาทนะครับ 620,000 บาทนะ เป็นโปรที่ไม่ได้กำไรขาดทุนด้วยนะครับ จะขายนะแล้วก็ยันมา YM 357เสี่ยอ้วนมีอยู่ประมาณ 10 คัน357 นะดาวเริ่มต้นที่10,000 20,000 30,000นะ จะดาวเยอะๆก็ดาวได้นะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ เสี่ยอ้วนมีราคาอยู่ที่ถูกสุดอยู่ที่ 365,000 บาทนะ YM 357A แต่ถ้าลูกค้าจะผ่อนนะครับ แนะนำให้ซื้อคันอยู่ที่ 400,000 บวกๆนะ เกรดรถเขาจะดีหน่อยนะครับ ไม่ได้ใช่เกรดล่าง ไม่ใช่เกรดที่ถูกสุดนะครับแนะนำว่าให้เลือกคันที่อยู่ประมาณ 400,000 บวกๆนะครับอย่างเช่นคันนี้ก็ได้คันนี้ก็อยู่ที่ 430,000 บาทนะครับ ลูกค้าไม่ไกลมากเสี่ยอ้วนจะลดให้ 20,000 ก็จะอยู่ที่ 410,000 บาทนะครับ ก็ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ยางหลังเดิมนะครับ สภาพก็จะกลางๆนะครับ ถ้าชอบสวยๆเลยก็เลือกคันที่ใหม่ๆกว่านี้นะครับ ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะรีวิวไล่ไปเรื่อยๆนะครับ คุณลูกค้า จะรีวิวไล่ไปเรื่อยๆนะใครอยากได้คันไหนใครอยากได้สภาพไหนให้โทรมาถามก่อนนะครับอยากดาว L4018 ให้โทรมาถามก่อน จะซื้อสด L4018 ให้โทรมาถามก่อนนะครับเรามีหลายราคาหลายสภาพนะ อันนี้ก็จะดูสวยๆหน่อยเนียนๆกินตา370,000 บาท 4018 SP นะครับ คันถัดมาไม่ใช่ SP นะครับ 4018 เหมือนกันนะครับ จะดู กลางๆนะครับสภาพยางก็จะมีสึกหน่อยตามอายุเขานะครับ จัดโปรอยู่ที่ 310,000 บาทนะครับ ข้างบนก็มีนะครับตัว SP ด้วยไปตรงนี้ก่อน ราคาเขาประหยัดดีนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ310,000นะ ไม่ได้บอก 410,000นะ เดี๋ยวกลายเป็นรถแพง 310,000นะ อีกคันหนึ่งก็ราคาเดียวกันเป็นตัว SP ด้วยนะครับ 310,000 บาท เดี๋ยวบอกราคาลูกค้าผิดลูกค้าหนีหมด <laughs> ก็เป็นตัว SP นะ ก็สภาพก็กลางๆนะครับ กลางๆสวยๆเลยก็มีสวยๆก็จะเข้าไฟแนนซ์ได้นะครับ 420,000 บาทนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ NSP ด้วย ดาวที่ 50,000นะสวยๆรถเงินผ่อนเซเว่นมี 2 คัน เซเว่นถึงจะบอกว่าถ้าจะซื้อผ่อนซื้อสดให้โทรมาก่อนนะครับ รถเงินผ่อนมี 2 คันนะ คันนู้นคันนี้ แล้วก็ใครที่ซื้อเงินสดหรือซื้อเงินผ่อนนะให้ทักเข้ามาก่อนนะครับ L5018 คันที่ถูกสุดในร้านนะครับ 330,000 บาท ขายตามสภาพนะ ถ้าให้เช็คให้จะแพงกว่านี้อีก 20,000นะครับ เป็น 350,000ครับ5018นะครับ แล้วก็มีทางนู้นนะครับไปเร็วๆหน่อย <laughs> ทางนี้ก็มี 36 แรง220,000 บาทนะครับ เป็นตัว SP ด้วยนะครับ จัดโปรเหมือนกันนะครับ อันนี้ตัวลาวาสีใหม่สีเมทัลลิก นะครับ ก็ซื้อสดกับซื้อผ่อนคนละราคานะครับ590,000ผ่อนได้ดาวที่ 50,000 ซื้อสดขอส่วนลดเพิ่มนะครับ ลดได้ถึง 30,000 บาทนะ ก็จะเหลือ590,000ก็ 560,000 550,000ก็น่าจะพอได้นะครับ เดี๋ยวผมดูให้เป็นคันๆไปสำหรับลูกค้าเงินสดนะตัว SP ผมมีหลายราคานะครับ ถูกมากๆก็มีSP ราคา 470,000ก็มีนะ ซ้ายมือสุดเนี่ย SP 470,000ขวามือกลุ่มนี้ก็อยู่ประมาณ 500,000 ต้นๆนะครับ มีทุกเกรดทุกราคา อยู่ที่ลูกค้าจะซื้อเงินสดเงินผ่อนด้วยนะครับลูกค้าเงินผ่อนแจ้งเลย ขอราคาพิเศษ จะซื้อเงินสดขอราคาพิเศษนะ แจ้งเซเว่นเลย ลูกค้าเงินผ่อน เซเว่นก็จะมีส่วนลดช่วยดาวช่วยอะไรไป ก็จะดาวต่ำลงมาได้นะครับYM นะครับ EF 514มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ส่วนนี้ครับ ส่วนนี้เดี๋ยวนะ EF 514เสี่ยอ้วนมีราคาพิเศษให้อยู่หลายคันเลยครับ 295,000เสี่ยอ้วนปรับราคาลงเยอะเลยนะครับ 295,000เนี่ยมีอยู่ 3 คันครับนี่หนึ่งคันนะ สวยเลยนะครับยางหน้าใหม่นะครับยางหลังก็ติดรถมายังดอกลึกอยู่นะครับ เก็บงานรวมๆเบาะไม่ขาดสียังดีนะครับ ยังไม่ได้ขัดเงาก็ยังสวยนะครับ แล้วก็คันไหนอีก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> บางคันต้นทุนมันมาสูงนะครับ ต้องหาคันที่ถูกทางนี้ทางนี้จอดอยู่ทางนี้เยอะเลยนะครับ จอห์นเดียร์5 5050D นะครับ ก็มีนะครับนี่ไงอันนี้ก็295,000นะครับ คันนี้ก็295,000จัดโปรให้หมดเลยครับไม่เป็นไร เอาให้ลูกค้าซื้อไปเลยนะครับ ขายได้ขายนะครับไม่ได้เน้นกำไรละครับมันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะใครก็เอาเงินไปซื้อ ต้นไม้ซื้อปุ๋ยซื้อยากันหมดแล้วนะครับ ลูกค้าซื้อช่วงนี้ก็รับราคาพิเศษไปเลยนะครับ 0947064430 นะครับรถไถมือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอยากได้คันไหนก็โทรมาถ่ายคลิปซับคลิปค่ำไปหน่อยนะครับบรรยากาศก็จะดูมืดๆนิดนึงนะครับ ก็ขออภัย FC ขออภัยลูกค้านะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ ใครอยากได้คันไหนก็อุดหนุนเสี่ยอ้วนเลยนะ <laughs> จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ